สิ่งหนึ่งเนี่ย ทางอบจได้นำเสนอท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือระยะหลังนี่ท่านจะ ได้ยินข่าวน้อยมากเกี่ยวกับเรื่องช้างล่อนเล่
เร่ร่อน
เล่ร่อน
ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าจริงๆคือไม่ใช่คืออย่างนี้ คือบางครั้งการแก้ไขปัญหาเนี่ย แก้ไม่ถูกจุด
อืม
คือจำนวนช้างประมาณสามสิบกว่าเชือกเนี่ยซึ่งตอนนั้นผมเข้าร่วมประชุมกับเทศกิจ
ครับ
คือสามสิบกว่าเชือกเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ใช่เรื่องยาก แต่เราวาง concept งานผิด ไปมุ่งที่จะจับไปมุ่งที่อันนั้นมันมันไม่ใช่ คือช้างเนี่ยแต่ละเชือกนี่มีความเป็นอยู่เนี่ยต้นทุนประมาณเดือนหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันบาทถึงสองหมื่นบาท
ค่ากินเขาเลยครับ
อ่าทีนี้อบจก็เลยนำนำเสนอท่านผู้ว่าก็คือจะสร้าง Elephant World
อืม
สร้าง Elephant World บนเนื้อที่ สามพัน ไร่
อยู่ตรง
อยู่ตรงตำบลตะกลางนะในศูนย์คชศึกษานี่เท่ากับหนึ่งในสิบของพื้นที่ที่เราจัด
อืม
แล้วก็แหล่งปลูกอาหารช้างก็คือประมาณ หนึ่งพัน ไร่
ครับ
แล้วก็ตัวสมุนไพรอีกห้าร้อยไร่นะครับ
ครับ
ทีนี้ถามว่าพอเราทำ Elephant World ขึ้นมาจำนวนช้างอ่ะสามร้อยเชือกเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมช้างร่อนเล่แค่สามสิบกว่าเชือก
ทำไมจะรับไม่ได้
เรารับเข้ามาหมดเลย
จากนั้นก็แก้ปัญหาจบเบ็ดเสร็จนี่
ไม่ใช่ มันกลายเป็นว่าเรากำลังสร้าง new product ให้ประเทศ
อืม
สร้างแหล่งท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ของโลกคือ Elephant World
อ่า
ค่ะ
อ่าตัวนี้เนี่ยรูปแบบเอ่อเมื่อกี้ก็ได้ขอไปก็คือ concept ผัง layout เนี่ย
ครับ
จะออกมา คล้ายคลึงกับทางดิสนีย์
ครับ
และใน
เดี๋ยวผมขออนุญาตพักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้สำคัญ สร้างอีเวนต์ไปบอกทัวร์ต่างประเทศ คุณไปดิสนีย์คุณมาดูของเราบ้างนะ เรามีช้างนะฮะ เราพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเราคุยกันช่วงถัดไปนะฮะสักครู่
ครับผมครับ
ช่วงล่างใหม่ มั่นใจทุกสภาวะ Hilux Vigo Champ เกาะถนนหนึบ
เรื่องประหยัดน้ำมัน เรื่องจิ๊บจิ๊บ
พีชว่าวัยรุ่นทุกคนมีฝัน แต่สำคัญที่สุดต้องไม่ทิ้งเรื่องการเรียน พีชมั่นใจในแบรนด์ซุปไก่สกัด แบรนด์มีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่องพีชชอบรสกลมกล่อมดื่มง่ายขึ้น ลองเลยนะครับ
อาหารรักคุณ ให้สิ่งดีๆที่มีประโยชน์ ให้อาหารรักคุณมากขึ้น ปรุงด้วยน้ำมันรำข้าวคิง ชนิด oryzanol ห้าพัน พี พี เอ็ม ช่วยเพิ่มคุณค่าให้ทุกจานโปรด คิง คุณประโยชน์เพื่อคุณ
ประกาศ งานเซลล์เฟอร์นิเจอร์ครั้งยิ่งใหญ่ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อมหาอาณาจักรเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสุดหรูจาก หนึ่งร้อย บริษัทชั้นนำประกาศลดทั้งร้าน ลดทั้งงาน อลังการกับชุดครัว built-in หลากสไตล์ ชุดรับแขก in trend ใหม่ๆ ชุดห้องนอน masterpiece ชุดรับประทานอาหารสุดดีไซน์ ทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าไฮเทค ครั้งเดียวในรอบปี ลดทั้งร้าน ลดทั้งงาน สามถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ใหม่ White Active Oil Control จาก L'Oreal Men Expert
นอกจากงานช้างกลางเดือนนี้นะคะ ทางจังหวัดสุรินทร์เขาก็จะมีงานช้างอีกงานหนึ่งยังไม่เสร็จนะคะ เป็นการวางผังว่าจะเป็น Elephant World ค่ะ เป็นงานใหญ่แล้วก็จะมีเหมือนกับ Disney World เนี่ยนะคะ แต่ว่าเป็นยังไงคะท่านผู้ว่าอบจคะ
คือก็ทาง ทางอบจได้วางไว้เนี่ยคือผังเนี่ย
อืม
เราจะเห็นเป็นคร่าวๆเพราะว่าได้ดำเนินการเพียง
สามพันไร่เนี่ยนะฮะที่บอก
สาม
ค่ะ
นะฮะ
พันไร่คือในส่วนหนึ่งเนี่ยจะเห็นทั้งหมดประมาณสิบสองจุดกิจกรรมขึ้นมา
ครับ อืม
ซึ่งจะแตกต่างจากภูเก็ตแฟนตาเซีย
อืม
อืม
หรือจากแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยเห็นทีนี้ในส่วนตรงนี้เอง ทางอบจได้ประสานทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือโครงการดังกล่าวเนี่ยคือเคยนำได้นำเสนอท่านพณท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ตอนครม.สัญจรและท่านเห็นชอบ
ครับ ครับ
และท่านได้เน้นไปยังที่ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกคือท่านวรวัฒน์
ครับ
อืม
ว่าโครงการดังกล่าวให้ทางสนับสนุนไปและในช่วงตอนนี้เองคือทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็คงนำเสนอรัฐบาลเพื่อให้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานโครงการ
อืม
ดังนั้นเราคาดการไว้ว่า Elephant World เนี่ยจะใช้ระยะเวลาสองปีครึ่งดำเนินการแล้วเสร็จ
นี่นี่เริ่มยัง
เริ่มแล้วฮะ
เริ่มแล้ว
แล้วคาดว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ของโลกเพราะว่า
อืม
ไม่ว่า หนังใน Jurassic Park
ครับ
หรือในแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆเนี่ย จะหา ช้างเนี่ยจำนวนถึงสองร้อยห้าสิบเชือกถึงสามร้อยเชือกยากมาก
ค่ะ
อืม
อืม
และจริงๆแล้วตอนนี้ภาระต่างๆก็คือท่านผู้ว่าและคนสุรินทร์กำลังดูแลช้างแทนสังคมโลก
อืมอ่า
อืม
ที่กำลังจะสูญพันธุ์และผมเชื่อมั่นว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จก็จะเป็นแหล่งที่ทำเงินให้ระดับประเทศ
ครับ ครับ
และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
ในขณะเดียวกัน
ครับ
พระท่านนั่นนายกรัฐมนตรีต่อไปไปประเทศไหนก็สามารถมอบช้างเป็นที่ระลึกของระหว่างประเทศให้เป็นการสร้างสัมพันธ์ระหว่างประเทศแทนเหมือนเช่นเดียวกับจีนเรื่องแพนด้า
ครับ นี่นี่ใช้ใช้งบเท่าไหร่ฮะนี่
งบทั้งหมดใช้เงินสี่ร้อย
สร้าง สามพันกว่าไร่
ห้าสิบล้านทีนี้ถามว่าใน
อืม
Elephant World ทั้งหมดเราไม่มีเครื่องเล่น
อืม
อ่า
เรา low tech เราอนุรักษ์เราไม่ขายไฮเทคคือ
อืม เป็นคอนเซปต์อย่างนี้
ค่ะ
เออคือคือ
อืม
ไม่ใช่สวนสนุกนะคะแต่ว่าให้มาดูช้าง
อ่า คือในนั้นเนี่ยจะมีโรงเรียนฝึกช้าง
อืม
ครับ
นะมีอ่า
การแสดงการแสดง
มีลานลานวัฒนธรรม
ครับ
มีท่องไพมีสุสานช้าง
ค่ะ
อืม
มี มีทั้งหมดจุดการแสดงเนี่ยผมนึกว่าในส่วนตรงนี้ก็คงเอาไว้อีกโอกาสหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะครับก็คงมาพูดกันเรื่อง Elephant World ขอขอบคุณครับ
อืมโอ้อย่างนี้นะคะท่านผู้ว่าคะก็นำงานรายได้ความเจริญต่างๆเข้าจังหวัดเต็มที่เลยสิคะเนี่ย
ครับครับก็เป็นวัตถุประสงค์อยู่แล้วนะฮะแล้วก็
อืม
คือได้ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวการสร้างรายได้นะฮะเรื่องของการสร้างจิตสำนึกนะฮะให้กับคนรักช้างแล้วก็ เป็นการรักษาศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีด้วย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักๆของจังหวัดอยู่แล้วนะครับ
ครับครับท่านผู้ว่ามีอะไรจะบอกพี่น้องประชาชนเราพูดชัดๆอีกทีตารางเนี่ยสิบสี่ถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนสิบสี่ สิบห้าเป็นงานกาชาด
สิบสี่จะเปิดงานเลยครับเปิดงานกาชาด
ครับสิบห้านี่เป็น
ครับ สิบห้าก็สิบห้าสิบหกเนี่ยจะเป็นงานต้อนรับช้างเข้าเมือง
อืมแล้วก็เลี้ยงอาหารช้างเนี่ยนะ
นะครับ ครับและสิบห้าเนี่ยจะเป็นการซ้อมก่อนแสดงจริงด้วย จะมีหลายกิจกรรมไปดูได้ครับอ่าแล้วก็สิบเอ่อสิบเจ็ดสิบแปดก็จะเป็นการแสดงของช้าง
ก็ไปดูได้ไปดู ครับ ครับ
นะครับนอกจากนั้นสิบห้าสิบหกเนี่ยก็จะมี งานแสงแสงสีเสียงเนี่ยของ
ครับ
สืบสานตำนานพันปีของปราสาทศรีขอรภูมิ
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ครับ
ในภาคกลางคืน
แล้ววันนี้นี่
นะครับ
ตั๋วเต็มยังฮะ
ตั๋วก็จองจองมาเยอะแล้วครับจองมาค่อนข้างเยอะแล้วโรงแรมอะไรก็ค่อนข้างจะเต็มแล้ว
ตั๋วดูช้างครับ อืม เกือบเกือบเต็มแล้วถ้าคุณไปแบบ
ครับ
walk in ขาจรไปนอนที่ไหนนะฮะทีนี้
ก็ก็คงจะ
หรือใกล้ๆเคียงกัน
ก็นอกจาก
อำเภอใกล้เคียง
โรงแรมประมาณ สองพัน กว่าห้องเนี่ยมันก็มีรีสอร์ทมี
โฮมสเตย์มีไหมคะ
อืม
มีโฮมสเตย์มีที่พักของมหาวิทยาลัยของอะไรก็
ครับ
หรือ
ครับ
พอจะ
เช็คที่การท่องเที่ยวก็ได้ไหมคะ
ท่านผอ
ได้ฮะเช็คที่การท่อง
ประสานได้
แนะนำนิดนึงฮะถ้า
เที่ยวฮะ
อืม
ไปแล้วพักยังไงฮะสมมติบางคนไปก็ไอเราก็เพิ่งเคยไปครั้งแรกจองไม่ทันเขาไม่ทันทัวร์เนี่ยแต่เราอยากไปดูเนี่ยต้องทำยังไงฮะ
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วทททเองนะคะจะพยายามแนะนำเอ่อให้คนไทยที่จะเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยวางแผนการเดินทางล่วงหน้า
ครับ
คือจองไว้ก่อนอะไรไว้ก่อนนะคะเพื่อความมั่นใจเพื่อความสะดวกนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดมีปัญหาจริงเนี่ยในระหว่างนี้ก็สามารถที่จะติดต่อประสานกับทางทททหรือทางเราได้เรามีสำนักงานทททอยู่ในพื้นที่
ครับ อืม ครับ
นะคะ สำนักงานทททที่จังหวัดสุรินทร์ก็ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สี่นะคะแล้วก็ สี่ สี่ เจ็ดถึงแปด
ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเองนะคะก็สามารถที่จะนะคะประสานในเรื่องนี้ได้ก็คือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง เจ็ด สอง ห้า แปด สองนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็กระซิบมานิดหนึ่งด้วยว่าในช่วงระหว่างนี้เนี่ยมีประชาชนคนไทยจำนวนไม่น้อยที่สอบถามที่หนึ่งหกเจ็ดสองเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยบอกว่าอยากจะไปแต่ไม่รู้จะไปยังไงใครจะจัดทริปให้อะไรยังไงตอนนี้ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็
อืม อืม
จับมือกับทางททของจังหวัดสุรินทร์จัดทริปท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
ไปเที่ยวในงานช้างสุรินทร์แล้วก็เที่ยวไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดใกล้เคียงด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์เองนะคะค่ะ
กี่วันฮะนี้กี่ทริปหนึ่ง
ก็ ก็ สามวันก็มีนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้รายละเอียดถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
หกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ดสองเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยหรือว่าที่สำนักงานททของเราศูนย์
หนึ่งหกเจ็ดสอง ครับ
สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่เจ็ดถึงแปด
ครับ ราคงราคาอะไรก็ไม่แพงด้วย
ก็ประมาณ สี่พันสองร้อย บาทต่อคนนะคะ
ครับ มีกินมีพักอะไรครบเลย
ค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
ค่ะ
ต้นทุนใครไปเที่ยวสุรินทร์นี่ไม่แพง
ไม่แพงค่ะ
ข้าวปลาอาหาร
แล้วก็ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่แพง
มื้อหนึ่งตกเท่าไหร่ท่านผู้ว่า
โอ้ถูกฮะถูกถูก
ห้าสิบอยู่ได้ไหมฮะห้าสิบอิ่มไหม
โอ้ยสบายฮะสบายเลยครับครับค่า
นี่ฮะสุรินทร์
ค่ะ
ครองชีพถูกมากฮะถูกมาก
นี่
อืม
ไปตังเหลือ
แล้วก็
ครับ
อยากจะเรียนด้วยว่าถ้าใครนะคะที่จะไปเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้มีกิจกรรมเฉพาะงานช้างในช่วงนี้เท่านั้นแต่ในการต่อๆไปกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องช้างไม่ว่าจะเป็นประเพณีแต่งงานบนหลังช้างนะคะ
ครับ ครับ อืมอืม
อืม
ซึ่งที่อื่นสมมติว่าเป็นภาคใต้ปีนมหาหารักษ์นะคะหรือแต่งงานใต้มหาสมุทรของจังหวัดตรังอะไรก็แล้วแต่แต่ของสุรินทร์แต่งงานอย่างสง่างามบนหลังช้างนะคะ
อืม ใต้สมุทร อ๋อ ไม่ได้ใต้ท้องช้างนะบนหลังช้าง
สวมมงกุฎ ไม่บนหลังช้างสวมมงกุฎด้วยนะคะผู้หญิง
ค่ะ
เออ
แต่งชุดพื้นเมืองมงกุฎที่ไม่ใช่มงกุฎดอกส้มนะคะแต่เป็นมงกุฎที่ทำด้วยใบตาลเรียกว่า
อืม นะฮะ นี่
อืม
ประเพณีซัดเต
นี่
และ
ค่ะ
นี่
มีพ่อหมอช้างมาฮะมาทำพิธีบวงสรวง
นี่
อื
อืม
ของสารประกรรมให้ด้วย
จัดเต็มอ่ะจัดเต็ม
สนใจไหมล่ะคุณวิสารสัก
ค่ะ
อืมอ๋อผมแต่งแล้วฮะเดี๋ยวหาคู่ใหม่
รอบหนึ่ง อ้าวเหรอคะไม่ทันแล้ว งั้นไปลอดท้องช้างแล้วกันนะ
อ่ะหมดเวลา
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับทั้งสามท่านนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการนะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะสวัสดี
คุณผู้
ค่
ค่ะ
ชมวางตารางนะครับอีกไม่กี่วัน
ะ
สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนงานยิ่งใหญ่ไม่ใช่ระดับประเทศนะฮะนี่เป็นระดับโลกต่างประเทศมาถ่ายทำสารคดีเยอะ
อืม
มาดูงานบ้านเราแล้วก็นำเม็ดเงินเข้าประเทศอีกมหาศาลเลยครับเราพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันช่วงท้ายฮะสักครู่ครับ
ค่ะ
แอฟว่า รักแท้